สวัสดีครับเด็กๆทุกคน กลับมาพบกับครูทีมนะครับ สัปดาห์นี้นะครับ เพิ่งผ่านวันเด็กไปก็สุขสันต์วันเด็กแห่งชาตินะครับ ก็คือเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้นะครับ เราจะมาดูเกี่ยวกับวันเด็กกัน พร้อมแล้วไปกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เห็นภาพนี้ใช่ไหมครับ Happy Children's Day สุขสันต์วันเด็กแห่งชาติ แต่ปีนี้เด็กทุกคนเป็นไงครับ ใส่แมสนะครับ เพราะป้องกัน อ่าจากโควิดนะครับ กับเชื้อโรคทั้งหลายแหล่ด้วยนะครับ ช่วงนี้เชื้อโรคระบาดหนักมากเลย เพราะฉะนั้นเราจะมาเขียนคำขวัญวันเด็กกันนะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับ ขออนุญาตซูมนะครับ วันจันทร์ ออะวะวะนอ วัน จันทร์ ครูทีมขออนุญาตใช้สีเหลืองให้เด็กเห็นว่าจันทร์เห็นไหมครับ จออะจะจะนอ จันทอรอการัน วันจันทร์ที่เท่าไหร่นะ สิบ ขอเขียนเลขไทยนะครับ เด็กได้ฝึกเขียนเลขไทยนะครับ หนึ่ง สิบ เดือน มกราคมนะครับ มก กะ รารออารา คอโอโค โคมอ คม มกราคม พอจุด สอจุด สองพัน เลขสองไทยเอาใหม่นะ ค่อยๆนะครับ เขียนเหมือนนี่ สองพันห้าร้อย ทุกทีต้องแตะ ห้าร้อยหกสิบห้านะครับ เลขห้า อ่ะ หัวข้อวันนี้นะครับก็คือคำขวัญวันเด็ก คออำคำ ขอวอ ขวะนอ ขวัญ ขวะยอ ขวัญนะครับ คำขวัญ ขอวอเป็นคำควบนะครับ คำขวัญ วัน วออะวะ วะนอ วัน ดอเอเดสระเอดีดขึ้นนะครับ เมื่อมีตัวสะกด เด็ก ปี ฝึกเลขไทยนะครับ สองพัน ห้าร้อย หกสิบห้านะครับ เมื่อเขียนหัวข้อเสร็จอย่าลืมทำอะไรครับ ขีดเส้นใต้นะครับ ปื๊ดนะ ประมาณนี้ ต่อไปเริ่มนะครับ คำขวัญวันเด็กมีว่าอะไรนะครับ รู้คิด รอบคอบ แล้วก็ รับผิดชอบสังคม เริ่มแล้ว อ่ะ เริ่มเลย รู้คิด รออูรู รูไม่โท รู้ คออีคี คิดอ คิด ต่อไปอะไรครับ รอบคอบ รออ รอ รอ บอ รอบ คออ คอ คอ บอ คอบ รอบคอบ ต่อไปครับ รับ รออะบอ รับ ผอ อิ ผิ ผิดอ ผิด ชออบอ ชอบ สังคม สอ อะสะ สะงอสัง คอโอโค โคมอคม สังคม อ่ะ อ่านพร้อมกันนะครับ รู้คิด รอบคอบ รับ อุ๊ย รับผิดชอบสังคม อ่ะ ในสำหรับสำหรับของวันเด็กเนี่ยให้เด็กวาดเด็กนะครับ วาดเด็กเนาะ เพราะเป็นวันเด็กใช่ไหมครับ อาจจะวาดเด็ก คุณเรียกวาดเด็กหนึ่งคน ขอหน้าเป็นๆ เราเรียกวาดเด็ก เด็กหญิงนะครับ เด็กหญิงทับเปียด้วยนะเด็กคนเนี้ย โอ้โห แต่เด็กคนนี้ก็ต้องใส่แมสนะครับ เพราะว่าอะไรช่วงนี้โควิดระบาดใช่ไหม ปิดปิดแมสไว้ ปิดแมสแล้วก็ว่าเด็กชายอีกฝั่งหนึ่ง เด็กก็ต้องใส่แมสนะครับ ช่วงนี้อันตรายมากเลยเนาะ อ่ารู้คิดรอบคอบรับผิดชอบสังคม เนาะ เรียบร้อยแล้วครับ แล้วเจอกันหน่วยถัดไปครับ